แป้งร่ำเอ้ยแป้งร่ำเอ้ยแป้งร่ำเอ้ย แป้งร่ำอยากออกอะลูก แป้งร่ำอยากออกไปเที่ยวเหรอ หืม แป้งร่ำอยากออกไปเที่ยว ก็เลยมานอนตากแดดใช่ไหมลูก หืม แป้งร่ำอยากออกไปเที่ยวหนูก็เลยมานอนตากแดดเพื่อที่จะประชดพ่อใช่ไหม หนูนอนประท้วงพ่อใช่ไหมลูกประชดพ่อใช่ไหมเพราะหนูอยากออกไปเที่ยวใช่ไหมลูก หืม น้ำตาก็ไหล ออกมา เอ้า เอ้า อยากออกไปเที่ยวไหนลูกหืม อยากออกไปเที่ยวไหนถึงได้มานอนประชดพ่ออยู่ตรงนี้ ไม่ไปนอนในร่มนะคะ เอฟ ซี ในร่มมีก็ไม่ไปนอนมานอนตากแดดนะคะมานอนตากแดดอยู่ตรงประตูทางออกเนี่ย เพื่อที่จะประชดพ่อนี่เรียกร้องให้พ่อพาเดินเที่ยวมั้งเนี่ย หืม หืม อยากออกเที่ยวแล้วลูก แม่ดูแผลที่เป็นไรเนี่ยหืม เป็นไรลูกหืม ซึมเศร้าเหงาหงอย ไหนไหนแม่ดูปากดิแม่ดูปากดิ เดี๋ยวแม่ดูปากก่อนแม่ดูปากก่อน แม่ดูปากหนูก่อนแม่ดูปากหนูก่อนแล้วแล้วปากหนูเป็นไรไหม ปากหนูเป็นไรไหม กินแตงโมแน่ๆเลยปากแดงๆเนี่ยหืม หืม ปากแดงๆกินแตงโมแน่ๆเลยเนี่ยหืม แป้งร่ำมานอนประชดพ่อค่ะ เอฟ ซี แป้งร่ำมานอนประชดพ่ออยากให้พ่อพาออกเที่ยวไม่ยอมเข้าไปนอนในร่มนะคะเนี่ย ออกมานอนตากแดดอยู่ตรงประตูทางออกเนี่ย ไม่ยอมเข้าไปนอนในร่มเลย มานอนประท้วงพ่อประชดพ่อเนี่ยอยากให้พ่อพาเที่ยวนะคะ หืม เดี๋ยวให้พ่อพาเดินสักแป๊บนะลูกเนาะ ให้พ่อพาเดินสักแป๊บไหม ที่นอนมุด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 อยู่เนี่ยจะหาทางออกใช่ไหมลูก หืม ใช่ไหม ที่หนูนอนมุดมุดอยู่เนี่ยหนูจะหาทางออกหนูจะคานออกข้างล่างนี้ใช่ไหม หืมแป้งร่ำจะหาวิธีคานออกตรงรูข้างล่างนี้ใช่ไหมลูก ใช่ไหม หาวิธีคานออกใช่ไหม ออกข้างบนไม่ได้หนูจะคานออกข้างล่างเหรอลูกหืม ลองมุดมุดดูหลายรอบแล้วเนี่ยลองมุดดูหลายรอบแล้วเนี่ย อยากให้พ่อพาเดินเที่ยวแน่ๆเลยเนี่ย หญ้าหวานกระโตไม่ทันกินเลยลูกเอ้ย ตัดจนเหี้ยนจนเตียนหมดแล้วหญ้าหวาน ไม่เหลือให้ตัดแล้ว นอนซึมเศร้าเหงาหอย มดกัดมดกัดมดกัด มดกัดมดกัดมดกัด มดกัดมดกัดมดกัดไปลูกไปเข้าไปนอนในร่มไป แปลว่าแป้งร่ำไม่ร้อนใช่ไหมแป้งร่ำมานอนตากแดดเนี่ย หืม แป้งร่ำมานอนตากแดดแปลว่าแป้งร่ำไม่ร้อนใช่ไหมลูก ใช่ไหม ถ้าหนูร้อนหนูก็คงเข้าร่มไปแล้วอันนี้หนูไม่ร้อนแน่ๆเลยหนูถึงมานอนตากแดดเนี่ย ใช่ไหมลูก ดูพี่ถุงทองพี่ออมเงินที่น่ะ ส่องแมปส่องแมปอยู่เนี่ย ส่องแมปส่องแมปอยู่เนี่ย ตาเอ๋ ตาเอ๋ ตาเอ๋พี่ถุงทอง น้องออมเงิน <laughs> อยากออกแล้วแม่ไม่ให้ออกแดดมันร้อนลูกอากาศมันร้อนมากๆเลยข้างนอกอ่ะ เข้าใจไหม พี่ถุงทองเข้าใจไหม แดดมันร้อน แดดมันร้อนพาน้องนอนในห้องแอร์นะลูกดีแล้วนะ เออไม่ต้องอยากออกหรอกลูก อยู่ในห้องแอร์ดีแล้วแดดมันร้อนลูกแดดมันร้อนมากๆเลยแดดมันร้อนมากๆเลย เอาเงินจะออกอย่างเดียว ไม่ออกลูกไม่ให้ออกแดดมันร้อน แดดมันร้อนมากๆ แตงโมแป้งร่ำก็โตวันโตคืนนะคะ แป้งร่ำใกล้จะได้กินแตงโมของหนูแล้วนะคะ มีดอกไม้ก็ต้องมีผีเสื้อนะคะ มีดอกไม้สวยๆก็ต้องมีผีเสื้อมา บินตอมดอกไม้ ดอกไม้กำลังงามค่ะ เอฟ ซี สวยมากๆนะคะ อุ้ยดอกใหญ่มากเลยนะคะสมบูรณ์มากเลย ดอกบานชื่นนะคะ มีแต่ดอกใหญ่ๆสวยๆ แป้งร่ำ นอนไม่ลุกเลย ปกติแม่เดินมาแป้งร่ำจะลุกแล้วนะเนี่ยทำไมแป้งร่ำไม่ลุกเนี่ย ฮะลูก ทำไมแป้งร่ำไม่ลุก เมื่อกี้น้ำมนต์ก็ให้แอดชัยโทรไป อ่าสอบถามข้อมูลที่สัตวแพทย์แล้วนะคะว่าทำไมแป้งร่ำถึงน้ำตาไหลทุกเช้าเลยเวลาตื่นขึ้นมานะคะ ก็ได้คำตอบมาว่า ในตอนที่ช่วงที่น้องนอนในเวลากลางคืนน่ะ น้องเขาจะฉี่ใช่ไหมคะ น้องเขาจะฉี่ตรงบริเวณที่เขานอน แล้วทีเนี้ยฉี่ของวัวเนี่ยเขาจะเป็นแอมโมเนียนะคะเขาจะเป็นแอมโมเนียมันจะระเหยขึ้นมา จากพื้นดินหรือพื้นปูนเนี่ยมันจะระเหยขึ้นมา แล้วแล้วเวลาน้อง อยู่ในเวลากลางคืนเนี่ยแอมโมเนียมันก็จะเวียนวนอยู่ตรงที่น้องนอน น้องก็เลยแสบตาก็คือแอมโมเนียเนี่ยจะทำให้น้องแสบตาแล้วก็น้ำตาไหล ตื่นเช้ามาก็จะเห็นคราบน้ำตาทุกเช้า สัตวแพทย์ท่านแนะนำว่าให้เอาผ้าชุบน้ำนะคะเช็ดที่ตา นะคะเช็ดที่ตา ก็จะหายเป็นปกตินะคะตาก็จะหายแสบ ก็จะไม่มีน้ำตาไหลนะคะ ก็ไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ช่วงนี้แป้งร่ำก็กินเก่งอยู่นะคะ กินเก่งกินอาหารได้ปกตินะคะ ขับถ่ายได้ปกติ ไม่น่าจะ มีความกังวลอะไรนะคะในเรื่องสุขภาพนะคะสุขภาพยังดีอยู่นะคะ ผิวก็สวยสวยนะลูกเนาะ ผิวสวยมากเลย แป้งร่ำไม่เหมือนใครในโลกเลยนะลูก เนี่ยแป้งร่ำมีเอกลักษณ์ของตัวเองนะลูกผิวหนูสวยเหมือนเสือดาวเลยลูก แป้งร่ำเป็นลูกครึ่งเสือดาวหรือเปล่าลูก ใช่ไหม แป้งร่ำเป็นลูกครึ่งเสือดาวแป้งร่ำสวยกว่าใครในโลกเลยนะลูกเนาะ นางฟ้าน้อยๆของแม่ของพ่อนะคะ ผิวสวยยังกับเสือดาวนะคะผิวสวยมากเลยนะคะ ก็ หายกังวลนะคะในเรื่องสุขภาพของแป้งร่ำนะคะแต่ก็ยังดูอาการอยู่นะคะ เพราะว่าคุณหมอเพราะว่าสัตวแพทย์ก็ยังไม่ได้มาดูอาการยังไม่ได้มาตรวจเพียงแค่สันนิษฐานนะคะตามคำบอกเล่า ของแอดชัยเฉยๆนะคะ ก็น้องก็ยังกินได้ปกติขับถ่ายปกตินะคะแล้วก็นอนเดินปกตินะคะ เพียงแต่หนูรอให้พ่อพาหนูออกไปเที่ยวเท่านั้นเองใช่ไหมลูก หนูรอให้พ่อพาหนูออกไปเที่ยวนะคะ ถ้าพ่อพาหนูออกไปเที่ยวหนูจะสดชื่นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้พ่อไป หาหญ้ามาให้แล้วพาหนูไปเที่ยวด้วย พาหนูไปเที่ยวไปเล็มหญ้า ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยด้วยนะคะ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ติดตามชมคลิปจนจบคลิปนะคะเป็นกำลังใจให้เด็กๆได้มีค่าอาหารค่าขนมค่ะกราบขอบคุณ เอฟ ซี ที่เมตตาเข้ามารับชมคลิปจนจบค่ะขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงมีโชคมีลาภร่ำรวยทุกๆท่านค่ะกราบสวัสดีค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อพาไปลูกเดี๋ยวให้พ่อพาไปนะลูกเนาะ เดี๋ยวแม่ไปบอกพ่อก่อนให้พ่อพาหนูไปเที่ยว อะโวคาโดนะคะของพี่โปโป้นะคะโตวันโตคืนนะคะอะโวคาโดนะคะ โตวันโตคืนแล้วก็สวยด้วยนะคะ